สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอตตาโพกันอีกรอบนึง เอ่อจำได้คลิปล่าสุดนะ คลิปล่าสุดก็สอนการแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าล่าสุดที่นุชแลกก็จะเป็นการแลกอันเนี้ยค่ะ บัตรโลตัส สองร้อย บาท ซึ่งก่อนที่นุชจะแลกโลตัส สองร้อย อ่ะ อ่านี่เห็นไหม นุชพยายามแลกเข้า True Money Wallet เนี่ยค่ะ เพราะว่านุชเห็นว่าเออมันมีมันมี Wallet นะ ก็เลยแลกเข้า Wallet แล้วก็มีแลกเข้าโลตัส แต่มันขึ้นว่าฟาว แล้ววันก่อนก็เลยลองกดแลกดู เอ้ยมันขึ้นได้เว้ย มันขึ้นว่า complete เว้ย ก็นะ โลตัสกับโลตัสวะ อ่ะ นี่ของรางวัลของเขาจะอยู่ตรงนี้ ถามว่าบัตรกำนัล สองร้อย บาทมีประโยชน์ไหม พี่ว่ามันมันก็ดีกว่าเราเราไม่ได้อะไรเลยอะ คืออย่างน้อยมัน มันช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าเรา สองร้อย บาทอะ เออ คืออย่างเราจะไปซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันของกินของใช้ขนมอย่างเงี้ย เราก็เอาไอ้รางวัลที่เราแลกอะเอาไปซื้อนะคะ มีค่าเท่ากัน จริงอยู่ว่าบางคนเนี่ยอยากได้ wallet ถามว่าพี่อยากได้ wallet ไหม พี่ก็อยากได้ wallet แต่ในเมื่อตอนนี้ wallet เขาไม่มี แต่เขามีรางวัลอย่างอื่นที่เราเราคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเรา เราก็แลก แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเคไม่เอา ไม่อยากได้อย่างอื่น อยากได้ wallet ไม่ซีเรียสว่าเขาจะมี wallet เมื่อไหร่ สะสมไปได้ สะสมยอดไปเรื่อยๆได้ แต่ว่าพี่ไม่รู้นะว่า wallet เขาจะมีมาเมื่อไหร่ เขาจะกลับมาจ่ายอีกรอบไหม หรือจะมีของรางวัลอย่างอื่นไหม อันนี้พี่ไม่รู้ คือจะบอกยังไง คือความคิดส่วนตัวของพี่นะ พี่ไม่ค่อยสะสมเงินหรือสะสมยอดในแอปเยอะๆ คือถ้ามันมีบางครั้งมันมียอดขั้นต่ำที่ที่มันมันแลกได้ อย่างอันเนี้ย เนี่ยเนี่ย มันก็มีอยู่สองร้อยอ่ะ ที่เราจะแลกเข้าโลตัสสองร้อยใช่ไหม พี่ก็สะสมยอดได้สองร้อยแล้วพี่ก็แลก คือพี่ไม่รอว่า เอ้ย พี่จะต้องแบบรอ wallet หรือจะรอรางวัลอย่างอื่นที่มันแบบสูงๆ พี่ไม่รอ พี่ได้แล้วพี่แลกเลย แต่ถ้าเราชอบ เราก็สะสมไป ของอย่างนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกค่ะ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ความพอใจของเราแค่นั้นเอง เราพอใจจะสะสมยอดเราก็สะสมไป เราพอใจที่จะแลกเราก็แลกไป แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ลองดูละกัน ส่วนใครที่ยังไม่มีนะคะ แล้วอยากจะสมัครก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป แอตโพเป็นการทำแบบสอบถามที่ทำได้เฉพาะ Android นะคะ iOS ทำไม่ได้ ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไว้ได้นะ